สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตลาดขายของป่าทุกชนิดเลยนะครับ แล้วก็มีเห็ดเยอะมากๆ นะครับคุณผู้ชมครับ แต่ผมเพิ่งจะมาก็เลยไม่ทราบว่าตลาดนี้ชื่อตลาดอะไรนะครับ อยู่ที่ไหน เดี๋ยวผมจะสอบถามคุณพี่ที่ขายขนมจีนอยู่ตรงนี้นะครับ เอา สวัสดีครับคุณพี่ครับ สวัสดีครับ ครับ ตลาดนี้เขาเอิ้นตลาดอีหยังครับเนี่ย
ตลาดเห็ด ตลาดช่องตะอูนี่ล่ะค่ะ
ชื่อตลาดอีหยังครับ มีชื่อบ่ อ๋อ เขาเอิ้นว่าตลาดเห็ดเลยบ่ครับ อยู่บ้านอีหยังครับตลาดนี่ ตำบลหยังครับ ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีบ่ครับ อันตลาดนี่เปิดทุกวันบ่ครับเนี่ย
เปิดจันทร์พุธศุกร์
โอ้ จะเปิดวันจันทร์กับวันพุธวันศุกร์เท่านั้นบ่ครับ ตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมงครับแม่ค้า
แต่เดิกเลยจ้ะ
เปิดตั้งแต่ประมาณตี 5 บ่ครับ ประมาณตี 5 ฮอดจักโมงครับ บ้านจังสิวาย
บ่าย 3
บ่าย 3 ก็เริ่มเก็บกันกลับบ้านบ่ครับ โอ้ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ โอ้ โอเคนะครับ โอเคครับ ขอบคุณด้วยครับสำหรับข้อมูลแม่ค้า ขอบคุณครับ นี่แม่ค้าเพิ่นขายขนมจีน ช่อง YouTube Sisaket Channel นะครับเด้อ ไปติดตามเลยเด้อครับ ขอบคุณครับ ช่อง YouTube Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษเด้อ เอา ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับ มาชมบรรยากาศของตลาดของป่านะครับ ครับ ช่อง Sisaket Channel เด้อ YouTube ขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นบักลำดวนนะครับ พี่น้องครับ อันนี้อิหยังครับตัวนี้เนี่ย ผักหนามบ่ โอ้ เขาเอาไปจั่งใดกินครับเนี่ย เอาไปลวกกินกับป่นกับหยังจั่งซี้บ่ครับ ผักหนามบ่ มันอยู่ในป่าในหยังจั่งซี้บ่ครับเนี่ย โอ้ อ๋อ ผักหนามเพิ่นมานะครับ ผมก็บ่เคยเห็นนะครับ พี่น้องครับ เอา ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมย่างชมบรรยากาศก่อนนะครับ โอ้ พี่น้องครับ ขายของป่าแบบบ้านๆ นะครับ พืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับ อย่างหลายเลยนะครับ พี่น้องครับ อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้อง ศรีสะเกษ Channel มาฮอดที่เด้อมื้อนี้ เอา ขอบคุณครับ <laughs> เห็ดนะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้ก็บักแงว แล้วก็บักไฟนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็เห็ด โอ้ แล้วก็ โอ้ หน่อไม้ มีของป่าหลายๆ อย่างนะครับ พี่น้องครับ มีแทบทุกชนิดเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นของป่านะครับ เป็นพวกพืชผักต่างๆ แล้วก็เป็นโดยเฉพาะเห็ดนะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นสินค้าตามฤดูกาลนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาทุกท่านนะครับ เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะครับ นี่เขาเอิ้นว่าบักลำดวนนะครับ พี่น้องครับ สุกแล้วหน่วยมันกินได้ ดอกลำดวนนะครับ เป็นดอกไม้ที่หอมนะครับ เป็นต้นลำดวนนี่ ดอกไม้ ดอกมันจะหอมมากนะครับ แล้วผลมันก็กินได้ด้วยนะครับ อ่ะ มาชมทั้งพี้กันต่อนะครับ พี่น้องครับ โอ้ น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับ ตลาดเห็ดบ้านหนองแสงนะครับ พี่น้องครับ ตลาดเห็ดบ้านหนองแสง อำเภอบุณฑริก โอ้ เห็ดละโงกบ่ครับนี่คุณยาย โอ้ งามเนาะครับเนาะ เก็บมาใหม่ๆ เลยเพิ่นว่า ตลาดเห็ดนะครับคุณผู้ชม ตลาดเห็ดบ้านหนองแสงอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ตลาดนี่น่าสนใจมากๆครับพี่น้องครับ อยู่ทางขึ้นช่องตาอูนะครับ พี่น้องครับตลาดนี่อยู่ทางขึ้นช่องตาอูเลยนะครับ ถ้าสิไปเที่ยวช่องตาอูนะครับ จากอำเภอบุณฑริกมาเนี่ยก่อนถึงช่องตาอูก็จะเห็นตลาดแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือบรรยากาศของตลาดเห็ดบ้านหนองแสงตำบลโพนงามอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ